เราสมควรลดเสียงตอนฟังสินะเพิ่งรู้ตัวเหรอเพจนี้ตะโกนดังนะบอกไว้ก่อน
ไม่ไม่มีใคร ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้คือจอยจาวิมาเหลากูอยู่ตอนแรกอะแล้วมันก็โกนตีฟังคเลต
ไม่ ไม่ฝั่งฝั่งนู้นไม่มีใครบอกเลยว่าจะเอาไนท์นอกจากเสก
No your jet เอ้ย เอ้ยเอ้ย เกินไปบ้า
ไปได้เฮีย
ตายยัง
สัตว์เอ้ยดูขวาบน
นี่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 อยู่กูอยู่กูอยู่กูไม่อยู่กู
เจอให้ลืมไปว่าไม่ได้
ถอย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาว่ะดูพีนี่ว่ะดูพีนี่ว่ะ
รู้จัก assassin เปล่า
เอ้ยเล็ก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 เหลามันเหลามันเหลามัน ดีกับพึงเล็กหลังเล็กหลัง
คิวจอยเก้าสิบ
เอ้ากูยิงไม่โดนได้ไงวะ
แมมเบอร์เจ็ดเจ็ด
ช่วยอยู่เฮ้ย
ช่วยกูหน่อย
ช่วยอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
สู้ๆเล็ก
ทีเดียวทีเดียวขี้ขวาทีเดียว
วิ่งออก
อ้า
ไอ้เหี้ยมันจะตายแล้ว
เอาเอาเอา เอ้ย
เออสวย
เอา
จบละ จบละจบละขวางโผล่อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลังมึงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง The fuck The fuck The fuck เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ The fuck
คอนเทนต์เป็นกี่คน
เหี้ยตัวพวกไอ้ไอ้สามตัวเมื่อกี้แม่งตัวละนัดทั้งนั้นเลยเว้ยแบบเหลือเลือด
โอ้
ผมมีปืนกระเหลี่ยม
โคตรแย่
ดูไว้เล็กดูปืนกระเหลี่ยมผมดีเล็ก ดูปืนกระเหลี่ยมผม
อ่าไอ้กูว่าการเหลี่ยม
ปืนกระเหลี่ยมปืนกระเหลี่ยม
ไม่มึงจะเหลี่ยมมึงอะมึงจะชักได้อะเจ็ด
no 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 no
คิดสภาพดีกว่ามึงจะชักได้อะขนาดไหน
ไม่ไม่เรามีสิ่งที่เรียกว่าอติกันเนียเออกันเหลี่ยมด้วย <coughs> เอออย่ายิงนะอย่ายิงนะมือ ไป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  เฮ้ยเขามาล่ากูก่อนว่ะเฮ้ย
โอเคเตกเจ็บละเตกเจ็บละ
เสกไปฮิวเสกไปฮิว เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับ
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยดิ้นเหมือนกันเนี่ย
กูดูดิแม่งจะยึกยักกันอีกนานแค่ไหน
คอนเทนต์คอนเทนต์ ดูจอยตาย
กูได้ กูได้
เฮ้ยรอรอแทงให้คนโดนช่วย
แทงแล้วแทงแล้วแทงแล้ว
ลุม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 
เอ้ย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 อ้า เอาเอาเดียบเหรออ้า
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเหรอ เหลี่ยมเหรอ
ไอ้เล็งยาวๆไว้
รีจัดไป
เฮ้ยเฮ้ยเขามาจริงว่ะ เฮ้ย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 ตึกบิน
เฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะ
เอาว่ะตึกกากัด
เงี้ยจะโดน
เฮ้ยแถบแถบแถบฟังแถบก่อนฟังแถบก่อน
เฮ้ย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 มีตัวเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยโดนโดนโดนกูโดนแทบ
โอเคแตก
อืม
ควายเอ็ดนาวอ่ะ เลฟมันลอยมันรอเลยอ่ะ มันมานี่
เฮ้ยเออเออ
เอาเอาจะกูแตก
นี่อ้า
เราต้องอ้อมต้องต้องอ้อมมันต้องอ้อมมัน
เฮ้ยมันเจ็ดห้ามันเจ็ดห้าจะตายอยู่แล้ว
บีบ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 
เฮ้ยสามสองหนึ่ง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลกอันนี้ไม่ตลกแล้ว
ฟันซ้ายเลยฟันซ้ายเลยฟันซ้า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 ยไปเลยฟันซ้ายไปเลยซากิ
เก็บเศษ โย
คลิกคลิกซ้ายมันห้า
ไม่ต้องฟันขวา
เอ
จะตายอ้ยู่แล้ว
ย
ซากิมันจะตายอยู่แล้วซา
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะเปิดดีกว่าเขาจะตีดีกว่า
ซากิมันจะตายอยู่แล้ว
เล่นโก้
เอ้ย
Wow.
บอกแล้วมันจะตายอยู่แล้วไม่ฟัง
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ไอ้สัส
กูขอวิ่งเข้าไปยัดก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามามา
มาเจ็ตอยู่ข้างบนระวังระวังเจ็ตระวังเจ็ตระวังเจ็ต
ไป เขาอยู่ข้างบนอ่ะ
โอเค
เอ้าเฉยเซตมันเจ็ดห้าเซตมันเจ็ดห้า
แล้วนะกูกำลังสาย
แม่งแม่งไอออนมีอ่ะไอออนมีแม่งจะฆ่ากูเลย
เอ้ยแถบแถบแถบเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเขาเรียกเขาเรียกเขาจะเอาจะเอากับกูบ้าละอามาดิมา
เขาเหลี่ยมแต่กลัวช็อกด้านยิงไหม
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
อย่าก็เหลี่ยมไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอ่าเรียบร้อยศึกเช็ดแตกไปละ
แอก ฉางฉางแตกไปแล้วจ้ะ
ไปสู้ไปสู้ไปสู้
เดินแล้วเดินเดินแล้วเอ้ยเดินแล้ว
มามา
เดินแล้ว
มา
เร็ว
มา
เร็ว
มา
เร็ว เดินแล้ว
อ่ะสู้สู้
เฮ้ยโดนว่ะ
อ้าวไอ้เกมโดนละโดนละ
ตายยัง
แล้วไม่เอาแรดก่อนนะเอาแรดก่อนเลย
ไม่ไม่แล้วแล้วเขารอดูเลยเขารอดู
ไอเจนวิทย์เองเหลี่ยม
เชี่ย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 
ไม่ไม่เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาแรดก่อนเลยไปลุมแรดก่อนไปลุมแรดก่อน เดินยังพอว่าแต่แรดอ่ะ
ไม่หนึ่งหนึ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
แรดอะน่ากลัว
ไอไอวอไอวอตัดตัดเลือดเลสให้หน่อย
ก็แดะ
เฮ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อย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 
เออขาเจ็บละขาเจ็บละขาเจ็บละ
เอ้ยอยู่กับกูอยู่กูอยู่กูอยู่กูตัวท้ายอยู่กู
ยายา
อ้า
เออมันตาย
กูโดนกูโดนทีเดียวกูโดนทีเดียว
ขอก่อน
สองหนึ่งอีกแล้วนะสองหนึ่งอีกแล้วนะถ้ามึงแพ้เขานะ แพ้เขานะถ้าเกิดแพ้เขานะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันโดนจนมุมแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
step เขาได้ว่ะ step เขาได้ว่ะไม่เป็นไรเล่นกับเวลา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 
เฮ้ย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 
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยออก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 เลยออกเลยเล่นกับเวลา เดี๋ยวเก็บจบไม่เอา
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย
Wow.
เออ
follow up follow up follow up
เนี่ยทำไมมา skill อย่างเงี้ยน่ากลัวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ออกไม่ออกกันหลังเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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  ไอ้นี่มันเหลี่ยมเว้ย
เหี้ยเดี๋ยวโดนเดืออะไรเนี่ย
มองเล่นดิ
ไม่อยากอยากถอนนี่ทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
ฮะ
เอ้ยมาจากไหนมาจากไหนเอ้ยเอ้ยระวังหลังตัวเองด้วย
โดดมานี่
ระวังหลังตัวเองด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยคอนเทนต์
กูกลัวไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
ขออนุญาต
พังแม่งเลยละกัน
หลัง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 ไอ้เหี้ยหลัง
พังแม่งเลยละกัน
โว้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 
หลังเหรอหลังเหรอไหน มาแล้วมาแล้วเสียงมาหลัง
โดน
มานี่ไปไหน
โอ้ชิต
ไอ้วอไอ้วอใจเย็นโว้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 
ไปไหนไปไหนระวังหลัง
เฮ้ยอย่าบังบล็อกกันเฮ้ย
สวย
เออ
สวย
บ้านอยู่บ้าน
สวย
โดโกโดโก
เอออยู่บ้าน
ลุมแม่ง
ไอ้เล็กเอาเล็กไม่หนึ่งหนึ่งกับมันนะ
เฮ้ยวัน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 ปล่อยวันวัน
โลแล้ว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  เฮ้ยมาดีมามาดีมากูก็เสียนะ
เออวันวีวัน
มันมีไฮกราวนะ
อ้า
ต่อไปวอ
มันโลแล้วมันโลแล้วมันโลแล้วโลแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ฟอกใจเย็นฟอกใจเย็นฟอกใจเย็นอย่าเพิ่งลอกลูก ใจเย็นนะ เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยโลมากโลมากอ่า
ห้าสิบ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 
เออ
เฮียถ้ายิงไม่ได้ก็จะนี่
มาเชลโนโก
มาชาโนสโคปมาชาโนสโคปได้ได้ได้
อ่ะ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 
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยโดนหัวแตกมา
อ่ะกูเมียนติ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 
สรุปกูยิงสู้กับมันได้ยังใช้ skill อะ
ถ้ากดสโมกไง
I don't know how to Marshal Lily Lily
อ๋อ
แต่ในโนสโคป
ถ้าหัวเป็นหัวกูด่านะถ้าหัวเป็นหัวกูด่านะ
ไม่ โอเคไม่ไม่อาจจะอาจจะฟลุกไงอาจจะฟลุกแบบหัวโค้งแตกอะไรเงี้ย
คิดยังไงกับแชมเบอร์ไม่หยิบปืนขึ้นมาไล่ยิงวะ
<laughs> เรียบร้อยมึงตาย
ไอ้ขอฮิวหน่อยเซฟ
มึงปิดสโมก
เซฟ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 ฮิวหน่อยเซฟ
เสกเขาโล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  อยู่ท่ออยู่ท่ออยู่ท่อโอ้ เสกไปไหนเสกอืมปะ
อันนั้นโลนะ
โอ้กูจำพี่มาเหล่าเสกเขาหน่อยไอ้เหี้ยใครแกล้งเนี่ย
สวย เอ้าไอ้ชิด ไอ้นี่ไม่เหลี่ยมไอ้นี่แม่งเหลี่ยมไม่ใช้ปืนแล้วไม่ใช้ skill
สวย
ไอ้นี่แม่งเหลี่ยมไอ้สัส
โอ้
โอเค
ช็อตตี้เหรออ๋อช็อตตี้เอาสิ
ช็อตตี้แม่งอย่างเหี้ยเลย
เอาสิไอ้เหี้ยตีดียังเอาอ่ะโยนโยนมาเชลทิ้งเลยโยนมาเชลทิ้งเลย
โยนแล้วโยนแล้วเหี้ยกูชอบอ่ะเขาเล่นกับเราด้วยคือตอนแรกก็พูดขำๆเว้ยไม่นึกเขาจะเล่นกับเราแล้วเล่นยาวด้วยอ่ะเหี้ยชอบอ่ะ
เออแล้วแล้ว คือเราเล่นกันมาทุกคนเลยอ่ะเอาสิไม่ไม่
เอ้ยเอ้ยไม่มาเชล
ไม่ใครไม่เล่นมาเชลอ่ะ
อ้าวอ้าวจะเล่นเหรอปัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสกวอบูดเสกวอบูดเสกวอบูดเสกมันวอบูด มึงวอบูดอ่ะวอบูดอ่ะอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูได้เจ็บ โอ้ยมึงกูเจ็บมึงมึงหลัง
ไอ้นี่เลยละกันไปไอ้นี่เลยละกันไป
ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปืนพกเฮ้ย
เฮ้ย แค่ฟูลี่หัวตัวเองไว้เอ้ย
ต่อตรงนี้อยู่เฮ้ยน่าหีมากน่าหีมากน่า
เออ เฮ้ย สวยฟอก
มาสิ
เฮ้ย
ฟอกฟอกอ่าเรียบร้อย
อุ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ว้าย
จี จี
ร้อย
ไม่วอเป็นพวกลูกซองนี้
ไอ้เหี้ยของเคสได้สัตว์แปดเจ็ดเปียตา
ไอ้เหี้ย เหี้ยไฮไลท์ว่ะได้ไฮไลท์แล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ยาวเลยไอ้เหี้ยแม่